ความสุขความเจริญ จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่การตอบปัญหาในวันนี้จะเป็นการตอบคำถามของผู้บริหารสถานศึกษา ในเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดสุรินทร์ ซึ่ง ได้เข้ารับการอบรมที่วัดวะภูแก้วอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ นิมนต์มาไป บรรยายแล้วก็ได้ถามปัญหาไว้ ก็เห็นว่าเป็นปัญหาของผู้ใหญ่ ระดับบริหารการศึกษา ก็ข้องใจสงสัยของท่านเหล่านี้ก็แสดงว่า มันจะต้องมีคนข้องใจสงสัยอยู่จำนวนไม่น้อย จึงนำมาตอบในที่นี้ ท่านถามว่าทำไมในเมื่อขณะนี้ประเทศไทยเต็มไปด้วยปัญหามากน้อยมากมาย ไม่ว่าสังคมขาดคุณธรรมชิงดีชิงเด่น อาชญากรรมเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วก็เปยานใหญ่เลย ผู้มีอำนาจน่าจะใช้พระพุทธศาสนามาแก้ปัญหา โดยกำหนดเป็นหลักการการปฏิบัติ ทำตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับมหาวิทยาลัย เพื่อทุกคนมีธรรมประจำใจ ปัญหาทุกอย่างก็จะจบสิ้นลง ทั้งนี้ต้องปฏิบัติอย่างจริงจังโดยกำหนดเป็นกฎหมาย บังคับให้ชัดเจน คือฝันขนาดนี้มีสิทธิ์ฝันแต่ว่าไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ เพราะตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองนั้นเราจะเห็นว่า เรามีนายกรัฐมนตรีมา จนมาถึงคุณทักษิณนี่ก็ เท่าไหร่ละ30 กว่าแล้ว แต่ความคิดใส่ใจสนใจที่จะนำคนเข้าสู่ระบบการศึกษาและปฏิบัติ ตามหลักธรรมในทางศาสนา เราไม่ต้องพูดมากหรอก เอาระดับสมาทานศีลห้า งดเว้นอบายมุข แต่ละคนมีภารกิจที่จะต้องปฏิบัติต่อกันโดยความเอื้อเฟื้อ ลูก พยายามปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดี พ่อแม่ก็เป็นพ่อแม่ที่ดีเพื่อนก็เป็นเพื่อนที่ดีครูก็เป็นครูที่ดี อุบาสกอุบาสิกาก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดีพระก็เป็นพระที่ดี ซึ่งก็เป็นธรรมะระดับ ที่เขาเรียนกันในชั้นธรรมตรี แล้วก็จัดเป็นหลักสูตรการศึกษาที่ ขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ไม่มีความตั้งใจที่จะนำไปสู่ภาคปฏิบัติ มันมองไปที่ว่าอิทธิบาทสี่คืออะไรบ้าง หรือว่าอิทธิบาทสี่แปลว่ายังไงมีกี่อย่างอะไรบ้าง พรหมวิหารสี่แปลว่าอะไรมีกี่อย่างอะไรบ้าง นะฮะศีลห้า คืออะไรบ้างเป็นต้นเนี่ย แต่ว่าไม่ได้เน้นที่การปฏิบัติ ไม่ได้มุ่งที่ความเปลี่ยนแปลงในภาคสนาม คือการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตของคน คือปัญหาใหญ่ในบ้านในเมืองเวลาเนี้ย เราพูดว่าปัญหาความไม่รู้ปัญหาความยากไร้ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ ปัญหาขาดการวางแผนครอบครัว อันที่จริงปัญหาในลักษณะนี้มันกระจายอยู่ทุกส่วนของโลก ประเทศไทยเราประสบปัญหานี้ไม่ใช่น้อย วันก่อนไปที่จังหวัดภูเก็ต มีอาจารย์ที่ วิทยาเขตอีสาน มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ได้เล่าให้ฟังว่า เขาได้อ่านเอกสาร ที่มีการ ศึกษา วิจัยถึงประเทศต่างๆทั่วโลก ปรากฏว่าประเทศไทยนั้นคอร์รัปชันโกงกินอยู่ในอันดับที่8ในโลก มีการพูดกันว่าถ้าประเทศไทยไม่มีการคอร์รัปชันโกงกินเนี่ย ถนนลาดยางเนี่ยจะเต็มไปทุกส่วนของประเทศแล้ว หมายความว่าการคมนาคมไปไหนมาไหนจะสะดวกสบายมาก แต่คอร์รัปชันก็มาแรงตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง ถามว่าคอร์รัปชันมันผิดอะไรอ่ะมันผิดศีลข้อที่2ข้อศีลข้ออทินนาทานนั่นเอง และปัญหาอาชญากรรมต่างๆเนี่ย มันเป็นความผิดเกี่ยวกับชีวิตเป็นความผิดที่เกี่ยวกับทรัพย์ เป็นอาชญากรรมที่เกี่ยวกับเรื่องเพศ แล้วก็การหลอกลวงการต้มตุ๋นการ ปลอมแปลงโดยวิธีการต่างๆ แล้วก็การผิดการจำหน่ายยาเสพติดให้โทษ ตลอดถึงการเสพสิ่งเสพติดให้โทษ ในการเสพแต่ที่จริงมันเป็นอบายมุข ในการผิดในการจำหน่ายมันก็ผิดศีลข้อที่2อีกแหละ แต่ทีนี้การเสพพอดีมันก็อยู่ในศีลข้อที่5ด้วย เพราะฉะนั้นคือถ้าเราต้องการจะฝึกปรือคนจริงๆ มันก็ต้องเป็นเรื่องสร้างจิตสำนึกเราจะออกเป็นกฎหมายไม่ได้หรอก เพราะว่าอะไรในศีลห้าที่จริงมันเป็นกฎหมายอยู่แล้ว เช่นว่าการฆ่าคนตาย หรือว่าการฆ่าสัตว์หวงห้าม การฆ่าสัตว์สงวน ตลอดทั้งการจับปลาในฤดูที่ปลาวางไข่เป็นต้นมันก็สามารถทำได้ขนาดนั้น แล้วก็ข้ออทินนาทานมันก็เป็นกฎหมายอยู่แล้ว ข้อจุดฆ่านาจารก็เป็นกฎหมายอยู่แล้วนะฮะ การผิดลูกเมียก็ ผิดกฎหมาย การโกหกหลอกลวงจนถึงกับต้มตุ๋นต่างๆเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วคือมันหมายความมันศีลห้านี่แต่จริงมันเป็นกฎหมายอยู่แล้ว แต่ปัญหาว่าการบังคับใช้ให้เป็นไปตามกฎหมายเนี่ย มันไม่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ผู้ที่มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายเนี่ยก็ ยังรักษาศีลห้าไม่ได้ มันก็อยู่ในสภาพไก่เห็นตีงูเห็นนมไก่ ก็ไม่สามารถจะแก้ไขอะไรกันได้ แล้วก็อบายมุขเอง นักเลงหญิงนักเลงสุราเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านทำการงานเที่ยวกลางคืนตื่นการเล่นต่างๆมันก็เป็นอบายมุขทั่วทุกส่วนของโลก เป็นธุรกิจที่มีการลงทุนแล้วก็ได้กำไรมหาศาล จนถึงเป็นธุรกิจข้ามชาติ เราจะเห็นว่าพวกน้ำเมาเนี่ยเป็นธุรกิจข้ามชาติ ในประเทศไทยมีสิ่งมึนเมาที่สั่งมาจากต่างประเทศเนี่ยจำนวนมหาศาลเลย สูญสิ้นเงินตราไปแต่ละปีแต่ละปีนี่มากไป เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ารัฐบาลเองก็ไม่ค่อยเอาใจใส่เท่าที่ควร เพราะอะไรเพราะรัฐบาลไปคำนึงถึงภาษีที่จะได้ภาษีสรรพสามิตที่จะได้ จากการผลิตการจำหน่ายสิ่งเสพติดให้โทษทั้งหลาย ที่รัฐบาลอนุญาต จริงๆที่รัฐบาลอนุญาตเนี่ยมันผิดศีลนะฮะคือดื่มแล้วยังผิดศีลอยู่ แต่มันไม่เกิดผิดกฎหมาย เพราะในแง่มุมของกฎหมายเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วมันสู้แง่มุมของศีลไม่ได้ แต่ทีนี้ศีลเนี่ยสังคมไทยมันก็รับในแนวเป็นประเพณี ศีลห้านี่รับตามประเพณีมีงานที่ไหนก็มีการรับศีลห้าที่นั่น ถ้างานหลวงงานราษฎร์เนี่ยรับศีลห้าตลอด แต่ว่าไม่มีการรักษากันอย่างเอาจริงเอาจัง หลักสูตรเองเนี่ยมันก็สอนเท่าที่คือเรียกว่าไม่อยากสอนหรอก เพราะอะไรเพราะครูเองเนี่ยมันก็รักษาศีลห้าไม่ค่อยได้ พอจะไปสอนเด็กมันก็กลายเป็นว่าแต่เขาอีหนอเป็นเอง กลายเป็นเรื่องแม่ปูลูกปู เพราะฉะนั้นสำนึก วันก่อนเนี่ยเคยไปพูด ที่ต่างจังหวัดก็มีผู้บริหารเขตพื้นที่การศึกษาเหมือนกันก็ถามในประเด็นนี้ บอกคุณลองสังเกตเถอะตั้งแต่ปฏิรูปการศึกษามาพ.ศ. 2542 อาชญากรรมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะ คอร์รัปชันโกงกินก็เพิ่มขึ้นเยอะ การข่มขืนก็ทำชำเราผู้ชายเป็นสิบสิบข่มขืนผู้หญิงคนเดียว แล้วคนเหล่านั้นเรียนที่ไหนและเรียนโดยระบบปฏิรูปการศึกษาของรัฐ มันต้องมองว่าปฏิรูปการศึกษานี่มันเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนได้หรือเปล่า คนไม่ได้เปลี่ยนแปลงในเชิงพฤติกรรม เรียนไปเรียนมาปรากฏว่าความตกต่ำทางศีลธรรมสูงขึ้นมันถือเป็นการล้มเหลว เพราะการศึกษาอย่างน้อยที่สุดในสังคมต้องอยู่ร่วมกันโดยการยอมรับนับถือสถานภาพของกันและกัน เพราะว่าการศึกษาในความหมายของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือศึกษาในศีลสมาธิปัญญา เรียกอยู่สามคำนั้นเองอ่ะศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขา ในการศึกษาระดับศีลเนี่ยก็คือว่า คนภายในสังคมจะต้องยอมรับนับถือสถานภาพของกันและกันและไม่ล่วงละเมิดกัน สังคมมันก็อยู่ร่วมกันอย่างมีสวัสดิภาพ ไม่ต้องอยู่อย่างอกสั่นขวัญแขวนอย่างที่ภาคใต้3 จังหวัด ยะลาปัตตานีนราธิวาส แล้วก็อาชญากรรมเลยเนี่ยมันก็เกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองไปหมด ซึ่งรัฐเองเนี่ย คือมองไปในแนวของภาษีนี่มากเกินไป คือถ้าเราบวกลบคูณหารเนี่ยภาษีมันไม่คุ้มหรอกกับที่เราได้ แน่นอนรัฐจะต้องคิดถึงแรงงาน อย่างยกตัวอย่างอาชีพโสเภณีอย่างเดียวเนี่ยอาชีพที่เกี่ยวกับผู้หญิงอ่ะ คือบริการทางเพศพวกนี้อาชีพที่เกี่ยวกับบริการในทางเพศอ่ะซึ่งปรากฏในรูปลักษณ์ต่างๆเป็นอันมากอาจจะผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ กระเทยก็ได้อะไรต่ออะไรเนี่ยสปาอะไรต่ออะไรออกมาเยอะแยะอาบอบนวดที่เป็นเครือข่ายมันมหาศาลฮะ ตัวเลขทางราชการบอกว่าคนที่อยู่ในเครือข่ายตรงนี้มีประมาณ5 ล้าน 5 ล้านนั้นอย่าลืมมาหมายถึงแรงงาน มันได้ทางเศรษฐกิจมันได้ทางแรงงานแต่มันเสียสังคมมันเสียทางศีลธรรม แต่ในขณะเดียวกันรัฐก็ได้ภาษี รัฐบวกลบคูณหารแล้วรัฐรู้สึกว่าตัวเองได้ เลยก็ภาษีเนี่ยมาในรูปแบบต่างๆนะอย่างเอาอะไรล่ะหวยใต้ดินมาไว้บนดิน แล้วก็เงินที่ได้จากขายหวยบนดินนั้นไปบำเพ็ญการกุศลต่างๆ แล้วก็สมมติว่าถูกต้อง แต่ว่าเมื่อเราบวกลบคูณหารอย่าลืมว่าถ้าสังคมตกต่ำทางศีลธรรมแล้วเนี่ย เงินมันช่วยอะไรไม่ได้ เพราะสังคมมันกลายเป็นป่าคอนกรีต เคยตั้งปัญหาถามในที่ประชุมนักศึกษา บอกนักศึกษาลองคิดดูซิว่าเคยมีไหมเรื่องไอ้สัตว์อะไรสักชนิดหนึ่ง ที่ตัวผู้มันเป็นฝูงและรุมข่มขืนตัวเมียตัวเดียว นั้นมีหรือเปล่า แล้วเธอช่วยคิดว่าคนมีนะฮะ แต่เป็นเรื่องแปลกที่เดรัจฉานไม่มีแม้แต่สุนัขยังไม่มี สุนัขที่เป็นฝูงและรุมข่มขืนตัวเมียตัวเดียวเนี่ย พูดแล้วไม่น่าเชื่อคนมีการทำในลักษณะอย่างนี้ คนในยุคที่ถือว่าเจริญแล้วเนี่ย คนในยุคของการปฏิรูปการศึกษาแล้วเนี่ย แต่มีพฤติกรรมอย่างนั้น อย่าลืมว่าคนเหล่านี้ไม่ได้เข้าวัด ไม่ได้รักษาศีลหรอก แต่รักษาศีลมันก็ไม่เกิดปัญหาเหล่านี้ เพราะการปฏิรูปการศึกษานั้นต้องคิดใหม่ คนที่มาทำหน้าที่ปฏิรูปคราวนั้นแหละปัญหาว่าศีลธรรมก็ดีขนาดไหนก็เคยคิดถึงศีลธรรมหรือเปล่า แล้วยังคิดอะไรก็เพี้ยนเพี้ยนอย่างนี้ คิดใจครูพกปืนมาป้องกันผู้ก่อการร้ายที่ภาคใต้ ก็เพิ่มครูตายมากยิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มปืนให้แก่ผู้ร้ายมากยิ่งขึ้น ผู้ร้ายจะฆ่าชิงปืนเนี่ย เพราะอะไรผู้ร้ายเขาคิดเขารู้ว่าเขาจะฆ่าใครแต่ครูไม่รู้ว่าใครจะฆ่าครู นี่ความคิดของพวกคณะกรรมการปฏิรูปการศึกษานี่แหละ แต่ออกไปทำหน้าที่ตรงอื่น เป็นปัญหาใหญ่ ผู้บริหารการศึกษานั้นก็ถามได้นะฮะแต่ว่าอย่าลืมว่านั่นคือเรื่องของนโยบายเรื่องแผนเรื่องนโยบายแล้วมันเรื่องกลุ่มผลประโยชน์ การศึกษาของไทยในปัจจุบันเป็นรูปของธุรกิจวิชาการค่อนข้างมาก จึงยากที่จะเน้นไปในด้านศีลธรรมเพราะว่าเขาจะสูญเสียผลประโยชน์ ที่เขาจะได้จากธุรกิจในด้านต่างๆของเขา ต้องฟังทั้งหลาย ในการตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี